สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับนิ่ม NuNimoBeautyDiary นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่บำรุงให้เราสวยจากข้างในนะคะ นั่นก็คือนี่ อิมินคอลลาเจนนะคะ ที่เขาเป็นคอลลาเจนที่มาจากไตรเปปไทด์จากปลานะคะ นอกจากนี้เขาก็ยังมีส่วนประกอบอื่นๆที่เราสามารถอ่านรายละเอียดได้จากข้างหลังตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผงน้ำสตรอเบอรี่สารสกัดจาก อะเชโรลาเชอรี่นะคะ ผงเมลอน แอลกลูตาไทโอน โคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ แล้วก็สารสกัดจากรำข้าว สารสกัดจากเมล็ดองุ่น แล้วก็กรดอัลฟาไลโบติก ไลโบอิกนะคะ alpha lipoic acid นะ ก็อันนี้นะคะ ส่วนประกอบคร่าวๆของเขาเราก็สามารถอ่านได้อย่างชัดเจนที่หลังกล่องของเขานะคะ ของ Emin วิธีการรับประทานก็คือง่ายมากๆเลย ก็คือการที่เราต้องเตรียมน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ละลาย ละลายคอลลาเจนลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็จะได้แบบคอลลาเจนแบบนี้เป็นคอลลาเจนหอมๆ กลิ่นสตรอเบอรี่ กลิ่นองุ่นนะคะ หอมๆ อร่อยเหมือนน้ำผลไม้เลยค่ะ ใครที่บอกว่าคอลลาเจนดื่มยากนะคะ นิ่มบอกเลยว่า อิมินคอลลาเจนดื่มง่ายมากๆ จริงๆ เพราะปกติเนี่ยนิ่มเป็นคนอะไรที่เป็นคนที่ทานอะไรยากดื่มอะไรยากมากๆเลย สำหรับอิมินคอลลาเจนนิ่มบอกไว้เลยว่าดื่มง่ายง่ายสุดๆ แม้แต่นิ่มดื่มได้ทุกคนก็ดื่มได้นะคะ เนาะ หลังจากที่นิ่มได้ลองอิมินคอลลาเจนนะคะ ก็รู้สึกว่าผิวของนิ่มเนี่ยก็คือนุ่มขึ้น ดูลื่นขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกดีเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ช่วยให้เราบำรุงจากข้างในสดใสจากภายนอกนะคะ ก็ใครที่อยากลองก็เดี๋ยวนิ่มลิงก์รายละเอียดของอิมินคอลลาเจนไว้ให้นะคะ ก็ ก็ยังไงก็ลองไปสัมผัสด้วยตัวเองเนาะ คือนิ่มพูดอาจจะไม่เชื่อ แล้วก็จริงๆแล้วของพวกนี้เราต้องลองด้วยตัวเราเองว่าเราใช้แล้วได้ผลเป็นยังไงนะคะ ก็นิ่มก็เป็นอีกหนึ่งคนที่จะมาแนะนำว่านิ่มลองแล้วได้ผิวที่นุ่มขึ้น แล้วก็ผิวนิ่ม ก็ทุกคนก็เห็น คือพูดอะไรเยอะไม่ได้เนาะ อันนี้ก็คือต้องลองเองนะคะ สำหรับวันนี้นิ่มคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ